โอเคนะครับ ก็ ผมอยากจะพูดมากเลยคลิปนี้นะครับนะเมื่อผมก็ผมทำกลุ่มนายฮ้อยเนาะนะครับ แล้วก็ มีไก่มาทั่วประเทศมาลงที่กลุ่มผม ใครอยากตามก็ ใต้คอมเมนต์หรือว่าโทรหาผมก็ได้ครับนะ add ไลน์ผมมาหา add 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 ไลน์มาหาผมก็ได้ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หก สาม ศูนย์ หก หก ศูนย์ เบอร์ไลน์นะครับนะย้อนดูได้หลายรอบก็ได้เนาะนะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ผมรู้สึกตื่นเต้นกับไก่มาจากกลุ่มนายฮ้อยมากเลยนะครับผม นะผมตีไก่มาเนี่ย ส่วนมากนะถ้าสมมติว่าสิบตัวนะ มีแหละ เสมอสักห้า อืมเกือบตายก็มีนะครับเสมอเกือบแพ้ก็มี นะครับผม ชนะสัก ชนะเกือบไม่ชนะเนี่ยชนะแบบอ่าเขาจับยอมบ้างชนะแบบยก ยกสาม ยกสี่บ้างแล้วแต่นะครับก็ อาจจะชนะสักตัวหนึ่งสองตัวนี่เต็มที่ชนะ นะครับผม นะ เสมอแพ้สักแพ้สักสามสี่ตัว แพ้สามสี่ตัวเสมอก็เท่ากันเสมอสามสี่ตัวชนะสองตัวอะไรเงี้ยบางทีก็ชนะตัวเดียวสิบตัวนะ ถามว่าไก่ผมมันไม่เก่งหรือยังไงนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะ มันไม่ไก่ใหม่มันเป็นไก่ใหม่ที่แบบ แปดเดือนเก้าเดือนแปดเดือนเราปั้นปั้นขึ้นปั้นขึ้นเพื่อที่จะเลี้ยงตีพอเลี้ยงเสร็จปุ๊บเตะกับไก่นวมที่บ้านเตะไปเตะมาเตะมาเตะไปจนแข็งแล้วก็ไปออกไล่สามยก พอไปตี ก็อย่างที่ผมบอก นะโอเคสิบตัวชนะสอง เสมอ แพ้แพ้สี่เสมอสี่ สิบตัว นะครับผมมันก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ เออถ้าแพ้นะใครไม่เคยแพ้นะก็บอกเลยมันขี้เกียจเลยท้อเลย นะครับผมเสมออีกโอ้เลี้ยงไปเสมอ นะครับใช้เวลากับมันเยอะ แต่ มีอีกอย่างหนึ่งนั่นคือไก่เพาะเองนะ มีอีกอย่างหนึ่งถามว่ามันเก่งไหมไก่เพาะเองเราเนี่ยมันก็เก่งแต่มันยังไม่แข็งยังไม่แข็ง นั่นเขาเรียกว่าไล่แข็งสามยก ทีนี้ผมซื้อไก่นายฮ้อยมา ผมซื้อมา เจ็ดตัว เจ็ดตัว ซื้อมาเจ็ดตัว ผมเอาไปตีเก้าไฟแล้วเก้าไฟบางตัวสองไฟแล้วที่ผม ผมก็ไปไล่สามยกเหมือนกันก็คือเอามาแล้วเรามาลองไล่ก่อน ส่วนไก่มาจากนายฮ้อยเนี่ยไก่มาจาก นายฮ้อยเนี่ยมันจะเป็นไก่ที่มันชนะมาแล้วสองไฟสามไฟมีไฟติดตัวมา ซื้อมาตัวละ แล้วแต่หมื่นห้าสองหมื่น นะลองลองดูก่อน ผมซื้อมาผมเอามาตีผมชนะ ผมชนะ หกไฟ เสมอสาม เสมอเป็นตัวดีด้วย ชนะอันเดียวสองสามตัวชนะอันกว่า อันกว่านี่สองตัวชนะยกยกสามอีกตัวหนึ่ง แค่นั้นเลยครับ คืนทุนทุกตัวแล้ว คืนทุนทุนทุกตัวแล้วแล้วก็ กำไรแล้วด้วยแล้วเอากำไรไปซื้อตัวต่อไปอีก คือไก่เสียไม่เก่งเหรอที่ฟาร์มทำไมมัน มันแพ้เยอะจังทำไมมัน ชนะน้อยตัวจังสิบตัวนี้ต้องชนะสักหกไหม เออสักห้าไหมสักครึ่งหนึ่งไหม เก่งครับยกแรกผมเป็นต่อ ทุกตัวไก่ผมนะยกแรกปล่อยไปต่อสามถึงสี่หนึ่งเลย เออ ปลายยก เสมอไหนเสมอกัน ยกสองเอาเข้ามาเขาเป็นตัวต่อ ยกสามเข้ามาแพ้ ผมยังยังกำลังจะบอกว่า ไก่เก่งเนี่ยมันจะตีเป็นต่อหรือเป็นรองก็แค่นั้น แต่ไก่แกร่งเนี่ย มันเป็นต่อยาวๆได้ หรือมันจบเกมได้เร็ว นึกออกไหมครับไก่มาจากในห้อยชนะมาสามเที่ยวอันเดียวอันเดียวอันกว่าแล้วผมเอามาตีสามยกไล่แข็งเปรียบหน้างานก็จะเจอแต่ไก่ไล่แข็งเหมือนกันแล้วผมก็เอาไปตีพอตีเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ชนะอันเดียวอันกว่าไม่อะแข่งไงแก่งไง นะครับผม ก็ไก่เหมือนบางตัวไก่มาจากในห้อยเหมือนจะตีสี่ยกได้แล้ว เหมือนจะตีห้ายกได้แล้วแต่ผมเอามาตีสามยก ตีไก่เปรียบหน้างานตีสามยก เออ คือผมมองแค่ว่า กูกูชนะกับเสมอ โอกาสแพ้น้อยน้อยมาก คือจะแพ้แบบไหนแค่นั้นเอง แข้งเดียวหลับ แข้งเดียวบอดสองข้าง แข้งเดียวกระเดือกขาดตายไปเลยหลับเลย แข้งเดียวตาบอดสองข้าง หรือ โอเคเจอตอบ้างบางทีก็อาจจะมี แต่คุณ จะเอาผมไม่ลงหรอกสามยกนะครับผมผมเชื่อเลยว่าตีผมไม่อยู่หรอกสามยกผมแก่งนะ แก่งแล้วก้านแล้วไก่ สามยกยังไงผมก็ยืนเสมอได้ยกแรกยังไงก็ได้ตีกัน ผมตีคุณคุณตีผมยกสองก็วัดกันจังหวะนั้นว่าใครจะเป็นต่อเป็นรอง ยกแรก เอาแรงดันกันหมดแรงไปหมดแรงมัน วัดคมกันยกสองมาวัดกันถ้าผมเป็นต่อยกสองปั๊บยกสามผมก็ยืนเสมอได้ถ้าคุณเก่ง และส่วนมากผมยังไม่แพ้เลยไก่ในห้อยยังไม่แพ้เลย แต่ไก่ลูกพ่อตัวเอง มีแพ้เยอะด้วยแพ้ แพ้ไปสี่เสมอไปสี่ ชนะชนะสอง ไอชนะนี่ก็ ชนะนี่ก็แบบ อ่ามึงเหมือนชนะไก่ป่วยเขาตัวหนึ่งแล้วก็ชนะไก่เด็ก ชนะไก่เด็กๆตัวหนึ่ง อืม แค่นั้นเอง ไม่ได้มาพูดว่ากูสายกูมันไม่ได้เรื่องไม่ใช่อย่างนั้น มันดีมันตีเป็นต่อเลย มันไม่แกร่ง แล้วไปขยี้อยู่ที่ฟาร์มมันก็ตีเก่งอะไก่รวมตัวเองมันก็ตีเก่งอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้ว่าเออคุณต้องไปซื้อไก่น้อยให้มาตี เพาะเองได้ แต่ทำเหมือนซุ้มฟาร์มใหญ่ๆเขาทำ เขาทำยังไงเขาขายออกไปก่อน หนุ่มๆแปดเดือนเก้าเดือนขายออกไปก่อน ขายออกไป อืมขายออกไปผมก็ว่าทำไมพี่เอี่ยว บ้าง พี่เบิร์ดสอมีสุวรรณบ้าง นะ อ่า ซุ้มฟาร์มใหญ่ๆ นะ ทำไมแกขายไก่ขายไก่เก่งๆมั้งนั้นเลยดูในคลิปเฮ้ยพี่ขายทำไมอะพี่ ไม่ไม่เอาไว้เลี้ยงเองถ้าเลี้ยงเองก็คงเลี้ยงเป็นร้อยบอก อ๋อแล้วยังไงครับต่อ ใครไปชนะมาสองสามเที่ยวผมซื้อห้าหมื่น ถ้าเก่งนะผมซื้อ อ่า ผมซื้อแสนหนึ่ง โอ้ซื้อซื้อซื้อลูกเกิดกลับอ๋อ อ๋อเลย เขามั่นใจว่าลูกเกิดเนี่ยมันมันน้ำอดน้ำทนมันได้สายพันธุ์มันดี เป็นไก่สายพันธุ์ตัวเองด้วย อ๋อไอผมซื้อไก่ในห้อยก็ไม่รู้ว่าสายใครบ้างซื้อมาไม่ใช่สายตัวเอง เข้าใจละ เดี๋ยวไปขายมีเยอะเลยหนุ่มๆมีมีพอมีอยู่ เออเดี๋ยวไปขาย เดี๋ยวไปขายเอาไปเอาไปไอ้ตัวละ อ่ะค่าข้าวค่าข้าวตัวหนึ่งนะพอให้โตเนี่ยมีสองพันนะไก่ผมเนี่ยค่าข้าวนะ อ่ะกำไรหน่อยก็ค่าคนเลี้ยงค่าอะไรหน่อยตัวหนึ่งไก่หนุ่มเนี่ยผมห้าพัน ถึงจะแบบ พอมีกำไรบ้างพออยู่ได้ขายไปห้าพันก่อนค่อยซื้อกลับมาตัวละสามหมื่นห้าหมื่น ถ้ามันเก่งนะถ้าเอาไปแล้ว มัน ไม่ผ่านไฟไม่อะไรมา ก็ก็ไม่เอา เออเอาตรงๆ นะครับ ถ้ามันไปเก่งมาอะไรมาก็ก็ซื้อไก่ตัวเองเนาะนะครับ ใครก็ส่งมาในกลุ่มได้เลยนะครับซื้อจากกลุ่มส่งมาในกลุ่ม โอเคครับไม่งั้นผมก็เลี้ยงไก่หนุ่มกันเต็มฟาร์มเลย ผมก็ว่าทำไมผมต้องได้เลี้ยงไก่หนุ่มเยอะจังว่ายี่สิบตัว แล้วยังไงได้ตีห้าตัวแล้วอีกสิบห้าป่วย ตอหักเจ็บขา หน้าขาวหน้าซีดขี้เขียวขี้ขาว มันเป็นซะอย่างเงี้ยพอไก่มาจากในห้อยไม่ค่อยเป็นอะไร มันแกร่งมันทนมาแล้วมันมันแข็งแกร่งแล้ว นะครับ นะติดตามผมไม่ยากหรอกครับนึกอะไรอยากออกจะตามกลุ่มไหนก็ บ้านฟ้าบ้านแดงบ้านเขียวติดตามผมพิมพ์ชื่อผมเสี่ยชาญร้อยล้านพิมพ์ชื่อผมแล้วท่านจะเห็นผมท่านจะเจอผม หรือโทรศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหกสามศูนย์หกหกศูนย์ จะตามกลุ่มในห้อยผม ก็เข้ามาตามมาซื้อมาขายได้ บางคนซื้อไก่จากกลุ่มในห้อยผมไปหมื่นหนึ่ง แล้วผมก็ขายไปแล้วมีคนในกลุ่มในห้อยอะไรอยากได้ตัวนี้เสียขายไปเท่าไหร่ยังไงผมตามซื้อได้ไหมผมให้ผมให้กำไร เขาให้อีกสามหมื่น คนที่ซื้อไปหมื่นนึงได้กำไรสองหมื่น อย่างนี้ก็มี เออตอนแรกก็ไม่ซื้อผมมาซื้อทีหลังเขาสามหมื่นก็เอา นะครับผมล่าสุด กลายเป็นไก่ราคาแสนละตัวนั้น ไม่ขาย สมชามใหญ่จนแพงอยากจะมาซื้อราคาแสน ไม่ขายด้วย ทั้งๆที่มัน ไก่ราคาหมื่นเดียว นะเริ่มต้นเลยเจ็ดแปดพันด้วยซ้ำ นะครับ จากชมรมมาจากคน สายตาดีเราก็มีกำไร เนาะนะครับเข้าไปติดตามในกลุ่มในห้อยผมได้เลยนะครับผม นะแล้วก็ ผมมีตลาดให้สองกลุ่ม นะมีประมาณเจ็ดแปดพันคนอยู่ตอนนี้ในตลาดผม ท่านสามารถ เอาไก่ท่านไปลงขายได้เลย หรือท่านอยากได้ไก่ในราคาที่มันไม่สูงมาก สองสามพัน ก็มีเหมือนเหมือนไก่คล้ายๆในกลุ่มตลาดในห้อยแต่มันเป็นกลุ่มตลาดทั่วไปของผมเองตลาดลงได้ทุกสายพันธุ์ท่านก็ไปซื้อไก่แกร่งไก่แข็งในนั้นมาลองเอาไปตี ก่อนก็ได้ไม่แพงมาก สองสามพัน ไม่เกินห้าพันก็มี เยอะด้วย นะครับผมถ้ายังไม่ลองไก่ในห้อยนะถ้าไก่ในห้อยก็จะเป็นเกรดอีกอย่างหนึ่งจะดีหน่อยจะลองอย่างนั้นก็ได้ก็แกร่งเหมือนกันซื้อขายผ่านผม นะ แต่ก่อนผมก็ผ่านผมผมไม่เก็บค่าบริการ เอฟ ซี บอกเก็บหน่อยเก็บหน่อยเกรงใจคนละร้อย คนซื้อร้อยคนขายร้อยเอาคนละร้อยซื้อขายสำเร็จ คนอยากได้ไก่ โอนเงินมาให้ผม เสมือนว่าผมเป็นเจ้าของคนที่จะขายไก่ให้พี่โอนมาให้ผม แล้วก็เอาสลิปผมส่งให้คนเขาเขาจะขายไก่ให้บอกโอนให้เสียแล้วนะ ส่งไก่ได้เลยส่งไปให้เขาแล้วแล้วก็บอกว่าโอนให้ เขาบอกผมโอนให้คนนี้ แต่ผมก็จะโอนให้ฝั่งนี้เงินอยู่กับผมแล้วเงินอยู่กับกลางแล้ว ประมาณนี้นะนะครับผมมีสองกลุ่ม นะครับตลาดตลาดหนึ่งตลาดสอง ตามผมไม่ยากโทรหาผมแล้วก็ ผมมีกลุ่ม เอฟ ซี เอฟ ซี หนึ่ง เอฟ ซี สอง ให้ตามมีสองกลุ่ม ก็ประมาณ เจ็ดแปดพันเหมือนกัน ตาม F ตามตามผมซื้อไก่หนุ่มผมไปตัวละ สามพัน ห้าพัน อ่าซื้อไปไปตีไปอะไรไปไปปั้นให้มันแกร่งให้มันแข็งชนะมา สองสาม เที่ยวส่งคลิปมาเดี๋ยวผมซื้อกลับ ตัวละ สามหมื่น ห้าหมื่น เหมือนกัน นะให้ราคาดีเหมือนกันยิ่งสายตัวเองยิ่งชอบ นะครับผมนะ โอเคนะครับเจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับทิ้งเบอร์ไว้ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หก สาม ศูนย์ หก หก ศูนย์ โทรได้แอดไลน์มาได้นะครับผมวันนี้วันที่ห้า พฤษภาเอ้ยมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมทำวันนี้ลงวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ